Run it up.
และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สันเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะฮะแน่นอนว่าผมจะพามารู้จักกับกิจกรรมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หก โมเดลในความร่วมมือของมูลนิธิกฤษณาไกรสินธุ์กับกฟผหรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ
นโยบายใหม่นะคะในการส่งเสริมไม่ว่าส่งเสริมอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องแปรรูปให้ได้เพราะฉะนั้น post harvest technology เนี่ยสำคัญมากๆนะคะจะไปส่งเสริมอะไรให้เขาปลูกเนี่ยถ้าเราแปรรูปไม่ได้เนี่ยอย่าส่งเสริมค่ะเพราะเวลามันล้นออกมาเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง
การจัดสัมมนาในวันนี้นะคะเป็นการจัดสัมมนาขึ้นมาเพื่อมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ทีมเครือข่ายของเรานะคะที่มีการพัฒนาสมุนไพรและก็การแปรรูปร่วมกับโครงการของอาจารย์กฤษณาไกรศิลป์สิ่งที่พวกเราต้องการจะทำก็คือว่าสมุนไพรเหล่านี้ค่ะหรือว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆชุมชนทำแต่ว่าการตลาดอาจจะน้อยนะคะเราก็เลยอยากจะพัฒนาให้ก้าวข้ามตรงนี้ขึ้นมาจึงอาจารย์ก็มีความเมตตาค่ะพัฒนา premium product ให้เราต่างให้ขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งเพื่ออาจจะเป็นสินค้าเพื่อการส่งออก ตรงนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีความยั่งยืนในการพัฒนาชุมชนพัฒนาอาชีพต่อไปในอนาคตแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะขยายผลต่อเนื่องไปเป็นโมเดลอื่นๆต่อไปค่ะ
มาจากโมเดล ช้างเผือกโมเดลของเชียงใหม่ครับช้างเผือกโมเดลเนี่ยก็คือเป็นงานของของอาจารย์ดรกฤษณา ไกรสินธุ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรเนาะก็มีการปลูกขมิ้นแล้วก็มะแว้งแล้วก็พริกกะเหรี่ยง ดรกฤษณา ไกรสินธุ์เนี่ย ถ้า ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คิดว่าทุกคนก็จะได้รับอานิสงส์จากโครงการนี้มาได้รับความร่วมมือจากกฟผเนาะมันก็เป็นเรื่องยากนะครับในการการทำงานเนี่ยครับเพราะว่าการทำงานต้องอาศัยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในอนาคตข้างหน้าก็ยังพอจะมีความหวังในจากการที่เราได้มาวันนี้นะครับ
ค่ะแพทย์หญิงศิรดาภูริวัฒนพงศ์นะคะ ก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมวกเหล็กแล้วก็เป็นผู้ประสานงานหลักในโครงการพฤกษามณีโมเดลด้วยค่ะโครงการพฤกษามณีโมเดลเนี่ยเราเพิ่งเริ่มต้นเมื่อประมาณสามเดือนนะคะแล้วก็ได้สิ่งที่ได้เรียนรู้มากที่สุดเลยก็คือว่าเรา ได้เห็นแนวทางที่เป็นไปได้ของการต่อยอดจากสิ่งที่เรามีอยู่ในเรื่องการขอรถเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรต่างๆได้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยทั้งลงพื้นที่มาดูพื้นที่แล้วช่วยนัดหมายบริหารจัดการในเรื่องของการพา วัตถุดิบของเราเนี่ยไปแปรรูปในพื้นที่ที่ห่างไกลมากนะคะต้องขอขอบพระคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในการช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างดีในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นี่เข้มข้นแล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อยอดในเรื่องของกลยุทธ์กลวิธีต่างๆนะฮะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ชุมชนแต่ละชุมชนแต่ละโมเดลเนี่ยเข้ามาร่วมสัมมนาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับก็ใครที่สนใจในเรื่องนี้ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารได้นะครับส่วนสัปดาห์หน้าจะมีอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมครับ
ภาพต้องการให้ผู้ป่วยเนี่ยเขาหายจากโรคของเขานะเราก็ต้องยอมแลกเพราะเราสบายดีไงเราทำให้ผู้ป่วยใช้อะ